สวัสดีครับพบกับผมหยานะครับที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้พามาชมที่ดินอยู่โซนสนามบินนะครับกับเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆกับนวลสาทรนะครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยคืออยู่หลังวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิใกล้ๆกับ135คาเฟ่นะครับนี่ที่ดินจะอยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่2งานนะครับหรือว่า200ตารางวามีบ้านนะครับบ้านที่โครงสร้างเป็นปูนนะครับให้ทั้งหมด2หลังครับผม หน้ากว้าง19เมตรครับนี่แนวเขตจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไปจนถึงโซนเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับติดคอนกรีตนะครับหน้ากว้าง19เมตรด้านในนะครับ19เมตรฝั่งซ้ายลึก39ฝั่งขวาลึก37นะครับ แล้วก็เป็นติดคอนกรีตถนนคอนกรีตด้านหน้านี้กว้าง มันอยู่ 6.5 กับ 7 เมตรนะครับเดี๋ยวตีเป็น6เมตรละกันนะครับ นี่ครับที่ดินนะครับเสมอกับถนนครับผม ส่วนอันนี้เป็นบ้านนะครับก็คืออยู่ในที่ดินเราเลยนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับมีบ้านโครงการบ้านที่กำลังสร้างแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ ที่ดินนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีหญ้าขึ้นนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับแนวเขตนะครับก็จะอยู่ตามแนวต้นไม้ตรงนี้ด้านหลังต้นไม้นี้เลยนะครับมีรั้วครบครับผม ด้านในนะครับจะเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านแฝดนะครับตรงนี้ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เป็นตัวบ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล180เมตรครับเราก็น่าจะสบายใจได้เรื่องน้ำท่วมนะครับเพราะว่า อนุสาวรีย์เจ้าพ่อสูง177 178เมตรนะครับตรงนั้นท่วมยับเลย นะครับตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล180เมตรนะครับมีน้ำประปาไฟฟ้าครับผม แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ Onair cafe อยู่ด้านหลังเทคนิคชัยภูมินะครับ Onair cafe แล้วก็135 cafe นะครับ แล้วก็เป็นโครงการบ้านคุณภาพด้วยนะครับ นี่ครับโครงบ้านที่อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของที่ดินก็จะมีลานปูนด้านหลังด้วยครับ แนวเขตค่อนข้างชัดเจนครับ ตรงนี้นะครับห่างจากวิทยาลัยเทคนิคนะครับ 2.7 กิโลเมตรนะครับประมาณ 5 นาที ตรงวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิเนี่ยก็จะมี ขนส่งด้วยนะครับ ที่ไว้ทำ ใบขับขี่กันนะครับ แนวเขตด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นแนวเขตด้านในนะครับ19 เมตร แล้วก็ด้านข้างนะครับยาวมาตรงนี้เลยนะครับ ไปจนถึงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ แปลงนี้นะครับห่างถนนคนเดินเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับประมาณ3กิโลเมตรนะครับ5นาที แล้วก็ห่างโรบินสันโรงพยาบาลรามนะครับ 5.6 กิโลเมตรหรือว่าประมาณ12นาทีนะครับ นี่เลยครับ แนวเขตแต่ผมไปชี้ฝั่งนั้นให้ดู ฝั่งซ้ายฝั่งด้านหลังรถที่ผมจอดไว้นะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันมีหมุด ครบเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้ฝั่งซ้ายนี่ครับมันมีกำแพงเพื่อนบ้านนะครับก็เลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ นี่ครับตรงนี้มันจะค่อนข้าง มันจะเป็นเสาไม้เนาะครับนี่มันจะไปตรงนี้ครับผม นี่ ตรงนี้ครับ ยาวไปจนถึงข้างบ้านเลยนะครับ เป็นไงครับบ้านใกล้ตัวเมืองนะครับมี บ้านให้สองหลังนะครับ แปลงนี้ใช้เวลารีวิวไม่นานครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ 10-20 ไร่ที่ผมเคยรีวิวแบบเป็น100 ไร่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาสรุปช่วงท้ายกันเลยบ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่2งานหรือว่า200ตารางวามีบ้านให้2หลัง นะครับ หน้ากว้าง19เมตรกับหลังกว้าง19เมตรฝั่งขวานี่นะครับตรงนี้ ลึก37ฝั่งซ้าย39นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 890,000 บาทครับราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับมีเนื้อที่จอดรถได้หลัก10คันเลยนะครับ โอเคผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
Hey.